แขนขาไม่มีชา ถ้าเป็นไปอย่างนี้อย่าปล่อยเอาไว้นะคะ ต้องรีบรักษาค่ะ ปล่อยนานไปแล้วอาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่งกันนานๆยืนนานๆ เส้นมันยึดเอ็นมันตึง ปวดตามน่อง มือบวมเท้าบวม บางคนหลังแข็งเป็นกระดาน มาทาน้ำมันโยคีเอาโรคร้ายมาทิ้งไว้ตรงนี้ เอาสุขภาพที่สมบูรณ์ไปฝากลูกฝากหลานกัน 5 นาทีเห็นผลค่ะ โดยที่เราไม่เรียกร้องเงินทองใดๆจากท่านทั้งสิ้นนะคะ ให้ท่านได้ลองทากันฟรีๆกรรมกรทำไร่ทำนาทำสวนบางคนยกของหนักเกินกำลังหลัง เคี่ยวตัวไม่ไหว แขนขาไม่มีแรงเอาซะเลยนะคะ ยกของหนักไม่ได้ค่ะที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์ของเรา มาทาน้ำมันโยคีดีจริงๆค่ะ ทาแล้ว 5 นาที อาการปวดเมื่อย ปวดหัวมึนงง ปวดข้างซ้ายย้ายไปข้างขวาก็ให้ขยันทา